สวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ชม มื้อนี้แอดมาทงหน้าครับ มาตัดอ้อย อ้อยอายุกำลังพ่อเห็ดพันธุ์ครับ อายุประมาณหกเดือนนี่แหละครับ ตัดสุพรรณบุรีห้าศูนย์ครับ พี่น้องคุณผู้ชมผู้ใดอยากได้พันธุ์อ้อยก็ ติดต่อทักเข้ามาได้เด้อครับ สิเฮ็ดใส่กล่องส่งเคอรี่เนาะครับ นี่ครับเดี๋ยว ตัดออกมาแล้ว ให้เมืองล่ำนะครับ ล่ำกับตาสิเลือกเอาล่ำงามๆเนี่ยล่ะ พี่น้องที่อยากได้ พันธุ์อ้อยเด้อ นี่ครับ ที่ตัดท่อนละสองคอตานะครับ อ้อยว่าได้ลอกกาบ อ้อยที่ปลูกอยู่ในหน้าเขานะครับ นี่ครับ นี่ครับ สุพรรณบุรี เพิ่นว่าสุพรรณบุรีสิมีอัน มีหู้อยู่ตรงกลางนะครับเนี่ยครับลู่ลู่ตรงนี้ สังเกตบ่ยากว่าสั่นเนาะ ตาใหญ่ตางามครับนี่ครับ นี่ ที่ตัดทรงเคอรี่นะครับ เดี๋ยวสิลอกให้มึง ลอกกาบให้มึง นี่ครับ นี่ครับ สุพรรณบุรีห้าศูนย์ พี่น้องคุณผู้ชมท่านใดที่อยากได้ท่อนพันธุ์ก็ ติดต่อมาได้นะครับคืออ้อยมีบ่หลายดอกเจ้าว่าก็สิแบ่งปันนะครับ แอดก็แอดก็สิปลูก ทำพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อกันเป็นอ้อยที่บ่ได้ลอกกาบ ตาบ่แห้งครับตาบ่แห้งแน่นอน ปลูกไว้ในหน้าเขานะครับนี่ครับ นี่ นี่ครับ อ้อยที่เขาบ่ได้ลอกกาบ ตายังสวยงามอยู่เนาะครับพี่น้อง ก็สิแบ่งปัน พี่น้องคุณผู้ชมที่กำลัง หาท่อนพันธุ์อยู่เนาะ อยากได้ท่อนพันธุ์อ้อยคั้นน้ำพันธุ์สุพรรณบุรีห้าศูนย์ไปปลูกนะครับ ก็เอามาตัดท่อนพันธุ์ ส่งขายให้ พี่น้องผู้ที่สนใจก็จังคอยมาลอกกาบออกครับลอกกาบมือมือนี่ละ มือที่เขาตัดนี่ละ ตามันก็เลยสิสมบูรณ์นะครับเพราะว่ามันมันบ่ได้แห้งบ่ได้ไป ทอล่มทอหยัง เพราะว่าเฮาให้กาบมันห่มไว้อยู่ ปลูกไว้ในหน้าเขาอันนี้ นี่เดี๋ยวสิลอกให้มึงครับ ลอกให้มึงตาเนาะนี่ นี่แหละครับสุพรรณบุรีห้าศูนย์ เดี๋ยวนี่ตาเฮาเขามาลอกกันนี่ล่ะ ตาก็ยังบ่ทันได้ลอกนี่ นี่ ลอกตาให้มึงนี่ครับนี่ สนใจก็ติดต่อเขามาได้เด้อครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ อันนี้อยู่สวนของแอดมินนี่ล่ะปลูกไว้ในหน้าเขา กสิขยายพันธุ์ต่ออยู่ แต่ว่าบางส่วน กสิเอามาแบ่งปันพี่น้องคุณผู้ชม พี่น้องแฟนช่องของเฮานะครับผู้ที่เพิ่นอยากได้พันธุ์อยากได้แนวน้ำนี่ล่ะ นี่ครับตา โชว์กันเน้นเห็นครับนี่ ตางามนี่ครับ มึงกันเนาะครับ นี่ครับ นั่นก็สิมีลำหน่อยลำใหญ่ คละกันไปเนาะพี่น้องเนาะ อ้อยกอหนึ่งก็สิให้ใหญ่หมดทุกลำก็ บ่แมนเนาะสิให้น้อยหมดทุกลำก็บ่แมน ก็ปนปนกันไปนะครับ นี่ ว่าในลอกกาบ นี่ครับลอกกาบให้พี่น้องเมืองตาเนาะ สนใจก็ทักแชทเขามาได้ครับเดี๋ยวแอดมินสิว่างลิงก์ของไลน์ไว้ ใต้คลิปเนาะครับ ลำนี่เครือ เครือผักบุ้งพันอยู่ แกะใหญ่อย่างน้อยเดี๋ยวได้พี่น้องนี่ครับสิแกะตายมึงนี่ ตาไม่ไม่งามๆเลยนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับ สังเกตตาของสุพรรณบุรีนี่นี่นี่สุพรรณบุรีตาสีกลมๆตาสีกลมๆนี่ครับกลมๆแล้วล่ำก็สิเป็นทรงกระบอกจังสิ นี่ทรงกระบอกสินะครับนี่คือสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีห้าศูนย์ แล้วก็ เพิ่นว่าจุดสังเกตอีกหมองนึงนี่ครับ พอจะตัดออกมานี่มันสิเป็นหู้อยู่ตรงกลางนี่ล่ะ นี่ครับ สุพรรณบุรีห้าศูนย์ ผู้ใดสนใจอยากได้ท่อนพันธุ์ ก็ จองกันด่วนๆนะครับเพราะว่าอยู่สวนของแอดมินนี่ สิแบ่งปันจำนวนจำกัดนะครับ เห็นว่าอ้อยงามอ้อยสวยก็อยากแบ่งปันพี่น้องคุณผู้ชมไปปลูกนะครับ แบ่งปันกันเฮาเป็น เกษตรกรคือกันนะครับ เนี่ยครับท่อนละสองขอตานะครับพี่น้อง ท่อนท่อนละสองขอตากับประมาณนี้แหละครับนี่ เดี๋ยวเราก็สิไปคัดเลือก ลำงามๆท่อนงามๆให้พี่น้องอีกเทียหนึ่งนะครับ นี่ นี่ครับ ประมาณนี้ครับท่อนหนึ่ง สองขอตานะครับ นี่ครับ นี่ครับ รอยแผล รอยแผลก็เรียบเนียนนะครับเพราะว่าเราใส่มีดมีดตัวนี้ตัดมันมันก็สิบ่ได้ กระแทกแรงเวลาเราตัดเนาะมันก็สิกระแทกลงเบาๆมันก็สิบ่เฮ็ดให้แตก นี่แหละครับ ท่อนละสองขอตานี่ครับหนึ่งหนึ่งขอตา แล้วก็สองขอตานี่ครับขอตาที่สองอันนี้กาบห่ออยู่ บ่ต้องตกใจนะครับถ้ามีกาบห่ออยู่มันก็หุ้มตาไว้ละหังดีมันสิกันกระแทกได้นะครับ ตาสวยงามครับพี่น้อง จังสี่หังดีครับแถวไปปลายนี่ปลูกเป็นไว้ นะครับส่วนปลายนี่ ที่จริงอ้อยนี่ส่วนส่วนปลายนี่สิปลูกปลูกขึ้นไว้เด้ครับ เท่าที่ผมเคยปลูกทดลองปลูกนะครับในส่วนปลายส่วนยอดมันจังซี่ สิปลูกเป็นไว้ อ้อยเฮาก็มาลอกกาบกันจังซี่ล่ะ มาลอกกาบตอนนี้ล่ะตอนเอามาตัดนี่ล่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ลอกกาบไว้ เด้เพราะว่าเฮาอยากให้มันมีอันกาบหุ้มตาไว้ตาสิบ่ได้แห้ง ก็สิได้ท่อนพันธุ์ ท่อนพันธุ์พันธุ์ดีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่นี่ปลูกไว้บ่มีปัญหาเรื่อง เรื่องแมลง ก็บ่ได้ใส่อิหยังสารเคมีอิหยังเด้ล่ะปลูกไว้ในนาเขา นี่ครับ สองขอตาหนึ่งขอตา สองขอตา อ่าลำนี้มันอยากแตกจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งขอตา สองขอตานี่ครับ ท่อนละสองขอตานะครับพี่น้องคุณผู้ชม ท่อนละหนึ่งข้อตา สองข้อตานี่ข้อตาที่สองนี่คือท่อนหนึ่ง
ขายเนาะครับ ราคาขาย ข้อตาละสองบาทครับ พี่น้องคุณผู้ชม ข้อตาละสองบาทท่อนหนึ่งก็สี่บาทเนาะครับ จัดส่งขนส่งเอกชนครับ แล้วก็ราคาค่าส่งเนาะครับ ค่าส่งก็คิดตามความเป็นจริงนี่ล่ะ ก็บวกค่าส่งเพิ่มครับพี่น้องคุณผู้ชม ส่วนราคาอ้อยก็คือท่อนละสี่บาทครับ ชัดเจนเนาะ ท่อนละสี่บาท แล้วก็มีบวกค่าขนส่ง ขนส่งอาจสิไปส่งกับบริษัทขนส่งของ เคอรี่เอ็กเพรส หรือบางรอบอาจสิเป็นฟาสต์เอ็กเพรส อันนี้ก็แจ้งพี่น้องคุณผู้ชมนะครับ ถ้าว่าท่านใดสนใจครับ ครับช่องทางการติดต่อนะครับ พี่น้องคุณผู้ชม พี่น้องคุณผู้ชมสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกับผมได้ครับ ผมสิวาง ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปครับ พี่น้องคุณผู้ชม ทาง อ่า ใต้คลิปนี่ล่ะเนาะ ด้านล่างของคลิปเนาะ พี่น้องคุณผู้ชมคลิกสามเหลี่ยมทางขวามือนะครับ กดเข้ามาตรงคำอธิบายก็สิเห็นรายละเอียดช่องทางการติดต่อนะครับ ทักเข้ามาด่วนๆครับ เพราะว่าพันธุ์อ้อยสวนนี่ที่กำลังเปิดขายอยู่ตอนนี้มีบ่หลายนะครับ มีจำนวนจำกัด หมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามพ้อๆกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ